นี่เลย Toyota All New Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Entry ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์แค่ ห้าพัน กิโลเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันนะคะ นี่ ล้อเดิมนะคะจากโรงงานเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ ภายในของเขานะคะจะตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะรองรับ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ คันนี้นะคะ warranty จากศูนย์ยังเหลือๆถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยนะคะ หรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะคะ และคันนี้นะคะ ลูกค้ายังสามารถทำเรื่องออนไลน์อนุมัติไวภายใน สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ ก็สามารถรอรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ คันนี้ดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดรถปีใหม่ไมล์น้อย เราพบกันที่โชว์รูมกอริลลาคาร์นะคะ